สวัสดีครับ รอบนี้เรามาคุยเรื่องความฉลาดทีมงานหลังบ้าน liverpool กันครับ ทีมงาน liverpool สุดจัดประหลัดบอก ขายจาเรลควานซาให้เลเวอร์คูเซนไม่ใช่แค่การปล่อยนักเตะ มันคือการวางแผนให้เด็กได้ลงเล่น ไปหาประสบการณ์แบบเนียนๆ ที่มองว่าทีมงาน liverpool โคตรเหนือมาก มันคือดีลที่ลึกล้ำมาก เพื่อเปิดทางให้เด็กมีโอกาสได้ลงเล่น เพราะทีมงาน liverpool ใส่ออปชั่นซื้อกลับในราคา สี่สิบ ล้านยูโร ไว้อย่างแนบเนียน จาเรล ควอนซาอายุ ยี่สิบเอ็ด ที่เพิ่งก้าวมาชุดใหญ่เต็มตัว อาจจะมีพลาดบ้าง ทางออกที่ดีที่สุดคือปล่อยน้องไปหาประสบการณ์ วันหนึ่ง ถ้าน้องเก่งจริง ก้าวมาได้ เดี๋ยวเราไปเอาคืน เหมือนฝากไว้ก่อน เอาเงินมาหมุนก่อน สุดจริงทีมงาน แสดงว่าหงส์พวกเขามองเห็นศักยภาพ มองเห็นอนาคต และไม่ยอมให้หลุดมือไปเด็ดขาด นี่ไม่ใช่แค่ธุรกิจ มันคือการจัดการทรัพยากรแบบมืออาชีพ กล้าขายตอนที่ราคาอย่างดี ถ้าดีจริง ซื้อกลับได้ สุดจริงทีมงาน วันหนึ่ง จาเรียลคอนซาอาจกลายเป็นเวอร์จิลฟานไดค์คนต่อไป นี่แหละ liverpool เวอร์ชั่นใหม่ แนวทางยุคใหม่ ฉลาดเฉียบคมมาก ถ้าวันนั้นน้องพัฒนาแล้ว ราคา สี่สิบ ล้านยูโร คือสบายมากถ้าซื้อกลับ อยากกลับมาต้องเร่งพัฒนาตัวเองนะ จาเรลควานซา Official ลาแล้วฟุตบอล อดัมลาลาน่าประกาศแขวนสตั๊ดในวัย สามสิบเจ็ด ปี อดีตขุนพลคู่ไก่เยอร์เกนคล็อปหนึ่งในนักเตะยุคเยอร์เกนคล็อปที่ประสบความสำเร็จ คว้ามาเกือบทุกแชมป์ก่อนแยกทางออกไป หลังจบปี สองพันยี่สิบ นักเตะคนแรกที่เข้าใจวิถีของเกเกน pressing วิ่งจนหมดแรง ยี่สิบสอง ประตู ยี่สิบเอ็ด แอสซิสต์จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เกมกับ liverpool ขอให้ลัลลาน่ามีความสุขหลังจากเลิกเล่นนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ช่วยกดถูกใจ กดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ